ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับช่องที่จะนำข้อมูลและสถิติความพร้อมความฟิตน้ำหนักก่อนชั่งและหลังชั่งของนักชกในวันนี้มาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับก็จะชกกันที่เวทีรังสิตจังหวัดปทุมธานีถ่ายทอดสดทางช่อง True4U กฎหมายเลข 24 จำนวน 4 คู่ในวันนี้นะครับเพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนชกในพิกัด 37 กิโลกรัมกับเป็นดาวลาวัยมวยไทยเขาหลัก แล้วก็คู่ที่ 2 เฮงเฮงวันเชิดชกในพิกัด 42 ต่อ 42.5 กับฉัตรชัยโยปานิวัฒน์มวยไทยนะครับก็ เอาดาวรุ่งมาชกนะฮะในวันนี้นะครับ ลุงโลดดาบรันสารคามในช่วงที่2นะครับ124 ปอนด์กับเพชรพชรศูนย์กีฬากุดฉิมแล้วก็ คู่สุดท้ายนะครับมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยจะชกกับดาบดำปตททองทวีนะครับเป็น4คู่ที่เราจะวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับก็คู่แรกเนี่ย เพชรประกายนะครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับชกในพิกัด37 กิโลกรัมก็ชก2พัก2นะครับกับเป็นดาวลาวัยมวยไทยเขาหลักนะครับเพชรประกายเนี่ยชกล่าสุด1เดือน11วันอายุ14ปีส่วนสูง150เซนติเมตรนะครับเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว100ไฟต์เหมือนกันนะฮะก็ซ้อมอยู่ที่อานสุขุมวิทนะครับน้ำหนักปล่อยๆ40กิโลกรัมคุมมา2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 38-40 กิโลกรัมพิกัดวันนี้37ก่อนชั่ง 36.8 เหลือ 36.8 นะครับเป็นมวยขวานะครับแข้งขวาแรงนะครับล็อกละตีเหนียวแน่นนะครับก็อยู่ติดกัมพูชาเลยนะครับสำหรับทางด้านเพชรประกายนะครับเป็นดาวก็ชกล่าสุด2เดือน2วันอายุ13ปีส่วนสูง151เซนติเมตรนะครับเป็นคนจังหวัดพังงาชกมาแล้ว38ไฟต์เป็นมวยฝีมือนะครับฝีมือกับฝีมือมาเจอกันในวันนี้นะครับซ้อมที่ลาวัยมวยไทยจังหวัดพังงานะครับน้ำหนักปล่อยๆ39กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 35-39 กิโลกรัมนะครับพิกัดวันนี้พิกัดวันนี้37ก่อนชั่ง 37.4 ลดไป 0.4 เหลือ 37 เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับได้ทั้งนอกทั้งในนะครับฝีมือดีจัดจ้านเหมือนกันคนนี้นะครับเป็นมวยกำลังเกิดนะครับ ก็ราคาต่อมาเนี่ยเป็นทางด้านฝ่ายเพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับที่เป็นฝ่ายต่อในวันนี้แต่ถ้าไหลๆก็คือน่าจะเป็นราคาเสมอมากกว่านะครับ ก็คู่นี้ไม่เคยเจอกันเพชรประกายเนี่ยซ้อมมา1เดือนเป็นดาวซ้อมมา1เดือนเช่นกันนะฮะการพัฒนาฝีมือการชกอยู่ที่ทางด้านเพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนมากกว่าวันนี้โอกาสชนะโอ้โหของเป็นดาวเนี่ย 100% เลยนะครับความพร้อมนะครับประสบการณ์แรงพละกำลังอยู่ที่ทางด้านเพชรประกายที่เหลือความสดเท่ากันนะครับไล่ๆกันช่วงการชกก็ไล่ๆกันนะครับถ้าได้เปรียบน้ำหนักอยู่ที่ทางด้านเป็นดาวนะครับความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันนะครับดูรูปร่างนะฮะ แต่ผมว่ามองความเป็นมวยของเพชรประกายเนี่ยเยอะกว่านะครับเยอะกว่าเป็นดาวด้วยนะครับวันนี้นะครับเพชรประกายไฟล่าสุดชนะคะแนนภายนาลายนะครับชนะคะแนนแลมโบ้แพ้คะแนนให้กับ เวลไฟนะครับแล้วก็ชนะคะแนนรถดีรถสวยจัดเจดชนะคะแนนเอาผาดนะครับมวยไม่ธรรมดาสำหรับเป็นดาวก็ไปเจอกับสิงห์ป่าตองไฟล่าสุดมาไปการแพ้คะแนนให้กับเพชรบัวทองต่อย้ำส่วนคู่นี้จัดไปผมชอบทางด้านเพชรประกายสีลมพี่น้ำฝนมากกว่านะครับจัดไปคู่นี้นะครับ คู่ที่2เฮงเฮงวันเชอร์ชกในพิกัด42ต่อ 42.5 กิโลกรัมกับฉัตรชัยโยปานิวัฒน์มวยไทยนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยชอบทั้งสองเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบสำหรับผมเลยนะฮะ เฮงเฮงวันเชิดเนี่ยชกล่าสุด21วันอายุ14ปีส่วนสูง153เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีชกมาแล้ว40ไฟเป็นมวยซ้ายมวยเข่า นะครับซ้อมที่อวันเชิดจังหวัดสิงห์บุรีน้ำหนักปล่อยๆ45กิโลกรัมคุมมา2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ42ถึง45กิโลกรัมพิกัดวันนี้42ก่อนชั่ง 42.3 ลดไป 0.3 เหลือ42นะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมต่อยแรง นะครับเข่าในล็อกและตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันนะครับเป็น อยู่ที่กัมพูชานะครับเป็นคนกัมพูชานะครับส่วนทางด้านฉัตรชัยโยเนี่ยชกล่าสุด1เดือน18วันอายุ15ปีส่วนสูง157เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดระยองชกมาแล้ว40ไฟเป็นมวยฝีมือซ้อมที่ปานิวัฒน์มวยไทยยิม นะครับน้ำหนักปล่อยๆ46กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ42ถึง46กิโลกรัมพิกัดวันนี้ 42.5 ก่อนชั่ง 42.5 เหลือ 42.5 นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเหมือนกันครับอีกคนหนึ่งนะครับฝีมือจัดจ้านเลยนะฮะโอ้โหราคาเปิดมาเนี่ยแพ้ตั้งแต่ขึ้นเวทีเลยนะครับสำหรับฉัตรชัยโยนะครับ ก็เฮงเฮงเนี่ยเคยชนะมานะครับซ้อมมา1เดือนฉัตรชัยโยเคยแพ้มานะครับการพัฒนาฝีมือการชกเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเฮงเฮงอวันเชิดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติฉัตรชัยโยเนี่ยโอกาสชนะมากกว่านะครับ ดูรูปร่างนะฮะโอ้โห ไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือไฟล่าสุดที่เจอกันเนี่ยผมว่าเฮงเฮงเนี่ยจัดจ้านกว่าครับฉัตรชัยโยเนี่ยมาเร่งช่วงท้ายนะครับก็ไม่น่าจะทันแล้วนะฮะมาตั้งรับเยอะเกินไปนะครับเฮงเฮงเนี่ยไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรตาลสมแล้วก็ชนะคะแนนฉัตรชัยโยในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ แล้วก็ชนะนอกยก4กับพญาต่อแพ้คะแนนให้กับเพชรอ่างทองแพ้คะแนนให้กับซัมเหมานะฮะส่วนทางด้านฉัตรชัยโยไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเฮงเฮงอวันเชิดไฟเดียวนะครับในปีนี้เลยนะครับคู่นี้ผมว่าเฮงเฮงเนี่ยน่าจะย้ำชัยได้นะครับไม่น่าจะพลาดคู่นี้จัดไปทางด้านเฮงเฮงนะครับ คู่ที่3ลุ่งโลดดาบรันสารคามชกในพิกัด124ปอนด์กับเพชรพชรศูนย์กีฬากุดฉิม ลุงโลดชกล่าสุด28วันอายุ19ปีส่วนสูง173เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว30ไฟเป็นมวยขวาครบเครื่องซ้อมที่ดาบรันสารคามน้ำหนักปล่อยๆ60กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ124ถึง123ปอนด์พิกัดวันนี้124กับช่าง124เหลือ124เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ดักเตะดักแทงดีปั้มตีรุนแรงสวยนะครับแข็งแกร่งส่วนด้านเพชรพชรเนี่ย ชกล่าสุด 28 วันเหมือนกันนะครับอายุ 23 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมาแล้ว 40 ไฟเป็นมวยเดินนะครับวันนี้มวยเดินมาเจอมวยฝีมือเนี่ยผมว่าแผนของรุ่งโรจน์เนี่ยน่าจะมา ตั้งรับและใช้ฝีมือในการต่อสู้กับเพชรพชรมากกว่านะครับซ้อมที่พอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นน้ำหนักปล่อยๆ60 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 127 ถึง 123 ปอนด์พิกัดวันนี้ 124 กับช่าง 123.7 ลดเหลือ 123.7 เป็นมวยเข่าเปิดเกมปั้มตีไล่แขนแทงดียัดไส้แรงนะครับเหลี่ยมเข่าดีนะครับการแลกกล้าสวนนะเป็นมวยเดินเปิดเกมบู๊ดุดันนะครับ ก็เป็นทางรุ่งโรจน์นะครับที่เคยแพ้มาส่วนทางด้านเพชรพชรเนี่ยเคยชนะมานะครับเป็นมวยเดินนะครับวันนี้ต้องมาแก้เกมรุ่งโรจน์ต้องแก้เกมให้ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเจอมวยเดินเนี่ย เราต้องเป็นมวยฝีมือเล่นวงนอกให้ได้นะครับแต่ว่าวันนี้มวยสูงเนี่ยเจอเพชรพชรเข้าไปเนี่ย อาจจะแพ้ลูกขยันของเพชรพชรนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดเนี่ยลูกขยันเพชรพชรเนี่ย ถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียวเดินเข้าชนอย่างเดียวเลยนะครับไฟล่าสุดที่เจอกันนะฮะแล้วก็ไปแพ้คะแนนทัดนะครับแล้วก็ชนะนอกยก3กับ1ล้านเล็กกวยบางคนแหลมชนะคะแนนพรสุเมนะครับเชียงใหม่ JR มวยไทยส่วนทางด้านเพชรพชรเนี่ยไฟล่าสุดชนะคะแนนลุ่งโลจชนะคะแนนอนุวัฒน์ชนะคะแนนสิงห์อุบลแล้วก็ชนะคะแนนชายตะวันนะครับแพ้นอกยก4กับราชบุรีเล็ก สิทธิ์ดร.ชันชัยคู่นี้ผมมองว่า สูสีกันนะฮะสูสีกันเดี๋ยวขอดูไฟล่าสุดนะครับไฟล่าสุดที่เจอกันโอ้โหโดนท้อง เน้นๆจังๆเลยนะครับ โดนไล่แขน โดนเข้าวงในเนี่ยแพ้วงในจริงๆนะครับ เป็นมวยสูงแล้วก็มวยฝีมือแต่มาเจอมวยต่ำที่ เล่น วงในได้ดีเนี่ยแล้วเป็นมวยเดินด้วยเนี่ยอาจจะคิดไม่ทันนะครับสำหรับรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามแต่คู่นี้ก็ ผมชอบมวยตัน อย่างเพชรพชรมากกว่านะครับไม่น่าแพ้ได้ในวันนี้นะครับจัดไปเพชรพชรได้เลยนะฮะเป็นมวยรองของวันนี้เลยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายท้ายสุดมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยชกในพิกัด124 ปอนด์กับดาบดำปตททวีก็มณีแดงเนี่ยชกล่าสุด2 เดือน 2 วันอายุ 22 ปีส่วนสูง 172 เซนติเมตรเป็นคนพัทลุงชกมาแล้ว 39 ไฟเป็นมวยขวาครบเครื่องซ้อมที่จิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุงน้ำหนักปล่อยๆ60 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 122 ถึง 123 ปอนด์พิกัดวันนี้ 124 ก่อนช่าง 123.7 เหลือ 123.7 เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเตะต่อยขวางหน้าวงในดีนะครับล็อกละตีเสียบแหลมบู๊ดุดัน ส่วนทางด้านดาบดำ ชกล่าสุด 20 วันอายุ 25 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยต่ำกว่าทางด้านมณีแดงนะครับ ชมแล้วร้อยไฟเป็นมวยเข่าครบเครื่องซ้อมที่เพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ด น้ำหนักปล่อยๆ61 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 125 ปอนด์พิกัดวันนี้ 124 ก่อนช่าง 125 ลดไป 1.0 เหลือ 124 เป็นมวยเข่า เก๋าเกมนะครับเป็นมวย เข่าดีเลยทีเดียวนะครับเตะต่อยแรงล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับเด้งตีดีบุดุดันไปมีฮึด ส่วน ก็วันนี้มาเจอกับมณีแดงเนี่ยซึ่งเป็นมวยขวาครบเครื่องด้วยนะครับส่วนด้านดาบดำก็ เล่นฝีมือก็ได้มวยเข่าก็ได้นะครับแต่วันนี้รูปร่างจะเสียเปรียบความใหญ่กว่านะฮะ วันนี้ราคาไล่ๆยังไม่เคยเจอกันนะครับมณีแดงเนี่ยโอกาสซ้อมเยอะกว่า1เดือนเลยนะครับดาบดำก็ซ้อมมา2อาทิตย์นะฮะถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติวันนี้โอกาสชนะความพร้อม ประสบการณ์การได้เปรียบน้ำหนักวันนี้ดาบดำได้เปรียบดีที่สุดนะครับ ดูรูปร่างโหผมว่าความสูงเนี่ยมณีแดงแต่ดาบดำไม่ห่างผมว่า ตันนะฮะบอกเลยกระดูกเบอร์แข็งครับ ได้เปรียบกว่านะครับผมมองแล้วได้เปรียบกว่ามณีแดงไฟล่าสุดชนะนอกยก3กับทรงเดชแพ้นอกยก3ให้กับเพชรสีทองชนะคะแนนเพชรอลังการแพ้คะแนนให้กับเพชรอลังการแล้วก็ชนะนอกยก3กับ30ล้านชนะนอกยก5กับบัลลังก์เงินนะครับ แพ้คะแนนแพ้นอกยก2ให้กับดอกไม้ป่าทอทันไทยส่วนทางด้านดาบดำก็ชนะฟาวยก1คาซานนะครับในราชดำเนินเวอร์ซีรีส์ในวันแชมเปี้ยนชิพก็ชกกันไปเมื่อวานแล้วนะฮะแล้วก็ ชนะคะแนน แพ้คะแนนให้กับเพชรแสนแสบนะครับชนะนอกยก4กับไข่มุกขาวนะครับชนะนอกยก1กับเด็กดอยนะครับแพ้คะแนนให้กับปีใหม่เอราวัณ ชนะนอกยก2กับฉมวกเพชรนะครับชนะคะแนนแหลมสิงห์ คู่นี้ผมมองไปทางรูปร่าง ของดาบดำผมว่าดีกว่ามณีแดงก็ดีนะครับแต่ได้ความสูงนะครับดาบดำได้ความหนาความใหญ่ นะฮะแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีกว่านะครับวันนี้ถ้า สู้สุดฝีมือได้เนี่ยอาจจะย้ายไปอยู่เพชรยินดีก็ได้นะครับสำหรับดาบดำได้ข่าวมาแว่วๆอยู่พอสมควรนะครับก็จะไปทางด้านดาบดำได้เลยนะฮะคู่นี้นะครับไปดูผลสรุปนะครับวันนี้มาเร็วเค็มเร็วนะครับซึ่งเมื่อวานมีคนบอกว่า ยืดเยื้อเกินไปนะวันนี้ก็จัดไม่ให้แบบยืดเยื้อนะครับถ้าไม่ยืดเยื้อเนี่ยไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้าก็ตามนั้นนะฮะแต่ผมคิดว่าเข้า 100% นะครับวันนี้นะครับคู่แรกเนี่ย ขอจับไปทางด้านเพชรปักกายคู่ที่2ขอไปทางด้านเฮงเฮงนะฮะคู่ที่3เนี่ยขอไปทางด้านเพชรพชรศูนย์กีฬากุดฉิมแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับขอไปทางด้าน ดาบดำนะครับปตท.ทองทวีนะครับ4ตัวเน้นๆวันนี้ที่เราจัดให้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ